น้ำมันว่านเสน่ห์วารี หุงตามฤกษ์ยามที่กำหนดไว้ตามตำรา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรง และเข้าในพิธีเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ไก่ พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโก เมตตาปลุกเสกให้ มวลสาร ว่านมหาเสน่ห์ เด่นทางด้าน เสริมเมตตามหานิยมช่วยในเรื่องการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง เครือเถาหลงผู้และเมีย พุทธคุณของเครือเถาหลงจะมีในตัวทางด้านเมตตามหาเสน่ห์แก่ผู้พกพา ดอกลักซ่อน พุทธคุณในด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใช้ได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย ดอกทองกวาว จัดเป็นไม้มงคลนามคนไทยสมัยก่อนเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกดอกทองกวาวไว้ประจำบ้านจะทำให้มีเงินทองมากมาย เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดอกไม้ทุกวัน ถ้าทำได้จะดีมาก หรือว่าเปลี่ยนดอกไม้ทุกวันพระ เปลี่ยนน้ำทุกวันพระ เสริมอำนาจเสริมบารมีค่ะ